เอาวันนี้เรามา เนี่ยกินตีนเป็ดครับ เขาเรียกใบตีนเป็ดนะ ใบแบบนี้นะครับ นี่ แก้เจ็บคอครับแก้เจ็บคอ วิธีการกินแล้วก็เด็ดครับ เด็ดแบบนี้ นะเด็ดแบบนี้นะครับ กินใบกินสดๆเลย นี่ครับ แล้วก็กิน อืม อืม นี่ครับ อืม มันจะขมนิดหนึ่ง จะแก้เจ็บคอ มันไม่ได้ขมมากหรอก ขมพอดีนะ ฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อในลำคอ